ถ้าใครกำลังมองหาสถานที่เดินป่าเดินเขา ที่อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนะ ระยะทางเดินขึ้นไม่กี่กิโล อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร ขึ้นมาจะเจอวิวแบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้ หมอกแบบนี้ บรรยากาศที่สดชื่นแบบนี้ และได้นั่งมองพระอาทิตย์ตก สวยๆแบบนี้ พร้อมกับตื่นเช้ามาสัมผัสกับทะเลหมอก แบบนี้ คุณต้องไม่พลาดที่นี่ เขาหลวงสุโขทัย สุดสัปดาห์นี้ผมได้มีโอกาสหยุดยาวหลายวัน และมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำมาตั้งนานแล้ว นั่นก็คือไปเดินเขาสักที่หนึ่ง จึงได้เลือกเป็นเขาหลวงสุโขทัย ผมเดินทางออกจากกรุงเทพ3 ทุ่มนะครับ มาถึงที่เขาหลวงสุโขทัยเวลาตี 5ที่นี่เขาเพิ่งจะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้สามารถเดินขึ้นไปบนเขาได้นะครับ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนนี้เอง ระหว่างรอเวลานะครับ ก็จัดเตรียมข้าวของแล้วก็กินอาหารเช้า เตรียมเสบียงให้เรียบร้อย แล้วก็เวลาประมาณ 6:45 นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปบนเขาได้แล้วเดินเช้าๆแบบนี้บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ในช่วงแรกที่เดินเข้าไปก็จะเป็นทางลาบนะครับ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้ต่างๆ แรกๆก็ยังจะเป็นทางเรียบอยู่นะครับ ก็ประมาณ 100 เมตรได้ลืมบอกไปครั้งนี้ผมมาเที่ยวคนเดียวนะครับ โดยมาจอยทริปร่วมกับทางเพจเข้าป่า Today One Night Trip นะครับ ก็ใครที่อยากมาร่วมจอยทริปก็สามารถติดตามได้ทางเพจได้เลยนะครับ มาคนเดียวแล้วก็สามารถมาเที่ยวร่วมกับคนอื่นได้นะครับ หรือใครที่อยากจะมาเดินเองนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่เดินเนี่ยเขาจะจัดไว้ให้เราค่อนข้างชัดเจน ไม่มีหลงแน่นอนครับเดินขึ้นมาประมาณ 800 เมตรนะครับ ก็มาถึงจุดพักแรกนะครับ ชื่อว่าจุดพักสมพงษ์นะครับ ระยะทางยังอีกไกลนะครับ โดยที่ขึ้นไปถึงสุดเนี่ยก็ประมาณ 4 กิโล โดยที่หลังจากนี้จะเป็นทางชันทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากแบกสัมภาระขึ้นไปเองนะครับ ที่นี่ก็มีลูกหาบเช่นกันนะครับ คิดกิโลละ 25 บาท โดยที่เราอาจจะต้องมาเช้าๆหน่อยนะครับ เพื่อมาจองลูกหาบ หลังจาก 1 กิโลผ่านไปนะครับ ระยะทางต่อจากนี้ก็จะเป็นทางชัน โดยตรงนี้ก็จะเป็นทางชันที่มีดินนะครับ แล้วก็สลับกับก้อนหิน การมาเดินเขาในครั้งนี้ผมไม่เหงาเลยนะครับ แม้ว่าจะมาคนเดียว เพราะเจอเพื่อนใหม่มากมายระหว่างทางเต็มไปหมดเลยครับ การที่เรามาเดินที่นี่และก็มีจุดหมายปลายทางที่เราจะขึ้นไปถึงยอดด้วยกัน ก็ทำให้ความเหนื่อยในระหว่างเดินกลายเป็นเสียงหัวเราะ และก็เป็นการพูดคุยที่สนุกสนานกันไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือเราควรติดเสบียงขึ้นมาที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยจะไม่มีจุดหรือร้านขายของอะไรใดๆเลย และก็น้ำขวดนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ข้างล่างนะครับ น้ำขวดใหญ่ขายขวดหนึ่งไม่ถึง 20 บาท แต่ว่าขึ้นไปข้างบนนะครับ น้ำขวดใหญ่ที่เราเห็นกัน ขายขวดละ 100 บาทนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบกขึ้นไปด้วยนะครับ หลังจากเดินขึ้นมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:20 น.ก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้วิวสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้พวกเราได้นั่งพักกันไปด้วยในตัว
Challenge แบบลุงวิ่ง trail อย่างนี้ไม่เอาละ
มันคงไม่มีโอกาสวิ่งแล้วอย่างเงี้ย น่าจะเดินอย่างเงี้ยมากกว่า ก็ให้8 ชั่วโมง
แต่ชั่วโมง
รอบละ4ขึ้นลง4 ชั่วโมง
ระหว่างทางนะครับ ได้บังเอิญเจอกับลุงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งแกบอกว่าแกจะมาเดินเทรลที่นี่นะครับ โดยที่วันนี้มาซ้อมก่อน ลุงเนี่ยอายุประมาณ 70 กว่าแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาเดินเทรลในวันพรุ่งนี้ ร่างกายแข็งแรงมากเลยครับ หลังจากเดินขึ้นมาได้ประมาณ 1.9 กิโลนะครับ เราก็จะมาถึงจุดพักที่เรียกว่าตะเคียนคู่นะครับ โดยที่ตรงนี้จะมีต้นตะเคียนคู่กัน2ต้นนะครับ จะมีต้นเล็กต้นหนึ่งแล้วก็ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ว่ากันว่าจุดนี้ใครที่มาขอพรได้ก็จะต้องมาแก้บนที่นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าต้นไทรงามนะครับ ผมมาถึงตรงนี้เวลาประมาณ 10:15 น.ตรงนี้จะเป็นต้นไทรที่เขานิยมถ่ายรูปกันนะครับ การเดินเขาขึ้นมาครั้งนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเดินเพื่อที่จะไปให้ถึงยอดให้เร็วที่สุดนะครับ เราค่อยๆเดิน ค่อยๆชมธรรมชาติข้างๆ จะเจอต้นไม้หรือพันไม้ต่างๆมากมายเลย นอกจากนี้เราก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกัน ต่างคนต่างมา แต่เรามาอยู่ที่นี่ด้วยกัน แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่เราจะไปให้ถึงยอดด้วยกัน มันก็ทำให้การเดินครั้งนี้มีความสนุก แล้วก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาอีก 200 เมตรก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ โดยระหว่างทางก็ได้นั่งพักกัน แล้วก็พูดคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย ระหว่างนั้นบังเอิญก็มีหมอกนะครับจำนวนมากเลยไหลเข้ามาอยู่ตรงเวิ้งที่เรานั่งกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ทำให้บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ เย็นสบาย
ไปดูบุหรี่ยอมรับมาอย่างนี้
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือต้องระวังเป็นตะคริวให้ดีนะครับ การมาเดินที่นี่ เพราะว่าถึงแม้ระยะทางจะแค่ 4 กิโล แต่ว่าเป็นระยะทางที่ชันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อต้องรับภาระจำนวนมากนะครับ ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงลานกลางเต็นท์ด้านบนนะครับ ก็เวลาประมาณ 11 นาฬิกาพอดีเลย ข้างบนจะมีทั้งเต็นท์ของอุทยานนะครับ ที่เขากางไว้อยู่แล้ว ซึ่งผมได้จองมาแล้วด้วยนะครับ หรือว่าเราจะสามารถนำเต็นท์มากางเองก็ได้นะครับ ก็คิดค่ากางเต็นท์ 30 บาทนะครับ โดยข้างบนก็จะมีร้านขายของนะครับ อยู่ 1 ร้านเช่นกันนะครับ ก็เป็นของทางอุทยาน มาถึงผมก็กินน้ำนะครับ แล้วก็ซื้อโค้กมา 1 กระป๋อง กระป๋องละ 30 บาทนะครับ แล้วก็มานั่งสรุปว่าผมใช้ระยะเวลาเดินเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมงด้วยกัน ขึ้นมาถึงยอดเขานะครับ โดยที่เดินขึ้นมาระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร หลังจากนั้นก็สั่งข้าวไข่เจียวนะครับ เพราะว่าหิวมาก ก็ข้าวไข่เจียวจานละ 50 บาทนะครับ เป็นข้าวไข่เจียวที่อร่อยมากเลยทีเดียว ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำนะครับ โดยที่ห้องน้ำเนี่ยจะแยกชายหญิง แล้วก็มีจำนวนหลายห้องเลยนะครับ จากทำกิจกรรมส่วนตัวแล้วก็พักผ่อนนะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ผมก็ได้ไปร่วมเดิน โดยที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีจุดหมายหลายแหล่งนะครับ ที่จะให้เราสามารถไปเดินได้นะครับ โดยที่เป้าหมายในวันนี้นะครับ ก็จะไปที่เขาพระแม่ย่า ซึ่งเป็นจุดที่จะไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับ จุดแรกที่เรามาถึงนะครับ จุดนี้ก็จะเรียกว่าจุดชมวิวเขาพระเจดีย์นะครับ ข้างบนบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับ เราสามารถสูดอากาศได้เต็มปอดเลย โดยที่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ ก็ยังมีแดดส่องมาอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เราเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าการที่เดินขึ้นมานี่เราเหนื่อยอยู่แล้ว พอมาเดินทางเลียบข้างบน ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยจนเกินไป
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot There. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on
ระหว่างทางเดินจะมีหลายจุดมากๆนะครับ ที่เป็นจุดที่เราสามารถถ่ายรูปได้สวยเลยจริงๆ แล้วก็วิวดีมากๆนะครับ
Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the
ตอนนี้เดินไปใกล้จะถึงจุดที่จะไปชมพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ เขาพระแม่ย่า แต่อยู่ๆก็มีเมฆครึ้มมามากเลยนะครับ ก็ตัดสินใจกันอยู่ว่าเราจะไปต่อหรือว่าจะกลับดี แต่สุดท้ายคิดว่าไหนๆมาแล้ว ก็ต้องไปครับ ฝนตกก็จะสู้นะครับ เราก็มาถึงจุดชมพระอาทิตย์ตกเขาพระแม่ย่าจนได้นะครับ ก็เวลาประมาณ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ ตอนนี้ ระหว่างที่รอพระอาทิตย์ตกดินนั่นเอง ฝนก็ตกลงมาจริงๆครับ แต่ระหว่างที่ฝนตกอยู่นั้น มันก็มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่มาพร้อมกับฝนเช่นกัน นั่นก็คือหมอกจำนวนมากเลยครับ ไหลเข้ามา
อุ้ยสวยมากเลยครับ เหมือนแบบตอนเช้าหมอกไหลเลยอ่ะ
ทำให้บรรยากาศที่ฝนตกเนี่ยชุ่มฉ่ำมากเลยครับ บรรยากาศตรงหน้านี่สวยจริงๆ
ระวังนะลื่นนะ โถเท้าเย็นก็ลื่นนะคะ
หลังจากนั้นนะครับ เมฆที่บดบังพระอาทิตย์อยู่ก็โดนลมพัด ทำให้เห็นดวงอาทิตย์นะครับ ส่องแสงมาพร้อมกับหมอกนะครับ ที่ยังไหลอยู่ และฝนก็ยังตกอยู่เช่นกันนะครับ ทำให้บรรยากาศที่เห็นตรงหน้าสวยงามมากจริงๆครับ
มาสีขาวกลับไปแล้ว
หมอกไหลเข้ามาแบบนี้เลยนะครับทุกคน
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과
วิวที่เห็นตรงหน้านี้ทำให้ผมสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อเลย
생의
หลังจากนั้นนะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏนั่นก็คือลุงกินน้ำนะครับ
따뜻한
และแล้วก็ถึงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกลับขอบฟ้าแล้วครับ
오늘 하루도 날
แสงสีแสดนะครับ ที่สะท้อนกับต้นหญ้าและก็ภูเขา ทำให้ภาพที่อยู่ตรงหน้านี้สวยจริงๆ คุ้มค่าจริงๆครับ หลังจากลงมาถึงลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ได้มาร่วมกินชาบูนะครับ กับเพื่อนใหม่ทุกคนที่เพิ่งรู้จักกันที่นี่ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานเลยครับ ในค่ำคืนนี้ เช้าอีกวันนะครับ ผมก็ตื่นมา 5:30 นะครับ แล้วก็เดินไปเพื่อที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่เขาพระนารายณ์ จะเป็นจุดที่เขาจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมกับชมทะเลหมอกนะครับ ในยามเช้า ที่นี่ทุกวันนะครับ จะมีทะเลหมอกสีขาวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน โดยที่วันไหนจะมีทะเลหมอกมากหรือน้อย ก็แล้วแต่โชคและแต่ดวงของแต่ละคนครับ
눈 부신 아침 햇살과 모닝콜 로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아.
ณตอนที่ผมมาที่นี่จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ปลายเดือนมิถุนายน
걸 다 알 것
แต่ถึงจะเป็นหน้าฝนก็ยังมีหมอกให้เราได้เห็นอยู่เยอะนะครับ ซึ่งช่วงที่พีคของที่นี่ก็น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ที่จะมีหมอกจำนวนมากเลยที่เราจะเห็นในคลิปต่างๆ จะเป็นทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาเลยครับในตอนเช้า
정이 돼 네가 날 떠나가 버릴까봐 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡
สิ่งที่ผมได้ในการเดินทางในครั้งนี้ ผมได้ทั้งความเหนื่อย ได้ทั้งความอดทน ได้รับความสนุกสนาน ได้รับมิตรภาพดีๆในระหว่างการเดินทาง ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ที่ถึงแม้ผมจะเดินทางมาคนเดียว ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกเหงาเลยครับ ซึ่งบางครั้งมันก็แปลก ที่เราต่างคนต่างมาและไม่ได้รู้จักกันเลย แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันก็ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น และก็สนิทกันเร็วขึ้นมากๆ ทั้งหมดที่ได้เจอใน2วันนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่มีค่าของผม และมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในวันข้างหน้า ว่าครั้งหนึ่งผมได้มาพิชิตที่นี่แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงณตอนนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ